กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะกับครอบครัวนักแข่งแชมป์ประเทศไทยค่ะที่วันนี้มา double เลยนะคะถึงสองท่านให้เราได้สัมภาษณ์กันนะคะถึงแรงบันดาลใจต่างๆอย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้เนาะว่าความชอบเป็นยังไงชอบออฟโรดเพราะอะไรเสน่ห์ของออฟโรดเป็นยังไง
ใช่ ใช่นะครับ เริ่มต้นมายังไงใช่นะครับผมก็ในเบรกนี้นะครับเราจะมาถามล้วงลึกกันเลยดีกว่านะครับ
ลงลึกกันเลยว่าทำยังไงให้ลูกเป็นแชมป์เออ
ใช่นะครับเพราะว่าในแต่ละอุปสรรคอย่างออฟโรดเนี่ยอย่างที่น้องเบียร์ได้บอกไปแล้วว่าถ้าทางเรียบนะครับก็จะวิ่งปกติเนาะใช่ไหม
ค่ะ มันไม่ท้าทายอ่ะพี่
เนาะมันไม่ชอบมันไม่สนุกอ่ะ
อืม
เบียร์ชอบทางฝุ่นหรือทางออฟโรดนี่เนี่ยเบียร์ชอบแบบไหน
แบบไหนที่ชอบอุปสรรคที่ชอบ
อืม น่าจะเป็นลูกเนินนะผมชอบบินลูกเนินแบบ ไม่สูงมากแบบเตี้ยๆแล้วบินได้อะ
เนินลูกระนาดอย่างเงี้ยนะใช่ไหมที่แบบ
อืม
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงกับลูกระนาดเป็นเนินเป็นเนินบินเล็กๆฮะ
ว่าเชอะ เนินบินเล็กๆเอาอันนี้คือถนัดเลย
คือเราได้เราได้ทะยานไง
ถนัดเลยใช่ไหมลูกนั้นอ๋อถึงว่าดิคุณพ่อซ่อมรถเยอะเลยนะครับเพราะว่าโดนที่
ครับผม เอ้ย
ลงมากระแทกที
ลงมากระแทกนี่ตั้งตั้งตั้งทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับนะอ่ะพี่ศักดิ์อะพี่พี่ชอบแบบไหน
จริงๆแล้ว ถ้าผมถนัดเราต้องทางแบบธรรมชาติหน่อย
ทางธรรมชาติ
ทางธรรมชาติอุปสรรคธรรมชาติที่ไม่ใช่ลายสนามสร้างใช่ไหม
อ่าใช่ใช่แบบนั้นจะถนัดเพราะว่า ออฟโรดรุ่นเก่าๆจะถนัดพวกนั้นซะเยอะถ้า
อืม
อืม
อย่างนี้ก็ก็ขับได้ก็ก็ก็
ค่ะ
ก็ได้แชมป์มาเกือบตลอด
ครับผม
วีโก้ถึงพูดถึงอะ
อืม
ถ้าเป็นที่
ค่ะ
แบบเนี้ย
เรียกว่าถ้าเป็นสนามสร้างแบบนี้ก็อาจจะไม่ค่อยถนัดแต่ว่าก็ได้แชมป์มาแล้วอะทำไงได้
อ่าก็ได้แชมป์ทุกอย่างแหละอ่าโอเค
นี่ขนาดไม่ถนัดอะ
เบื่อเบื่อไหมพี่ศักดิ์ได้แชมป์ตลอดเลย
อ่า เออ
<laughs> นะครับอันนี้
เพราะ เราแข่งเราก็ต้องการถ้วยที่หนึ่ง
ใช่
แต่ได้ทุกปีเลยนะ
ทุกทุก คือทุกสนามอะถ้าสนามไหนไม่ได้ที่หนึ่งคือกลับมานอนไม่หลับ
โอ้โ
ไม่สบายใจ
อ๋อ
ห
เสียใจบ้างไหมพี่ถ้าเกิดว่าแบบพลาดอะสนามนี้พลาดอะ
คือถามว่าเสียใจไหมมันก็ไม่ได้เสียใจอะแต่ เป็นคนแบบ ถ้าไม่ได้แชมป์เนี่ยมัน ไม่สบายใจอะ
มันกลายเป็นจิตวิญญาณไปแล้วอะ
กลับ นอนนอนไม่หลับอะ
ยังว่าง่ายๆออกจากบ้านนี่ตั้งเป้าเลยต้องขอถ้วยแชมป์
อืม
ใบเดียวเท่านั้น
กลับไปกลับไปบ้านก็คอยบ่นไม่น่าไปพลาดตรงนั้นไม่น่านั่น
นั่นน่ะสิ
อะไรนะก็ไม่รู้
แม่บ้านที่บ้านก็
แม่บ้านก็
ไม่รู้จะยังไง
เนาะ
อ่ะ
มีการทำกันบ้านไหมพี่เวลาสมมุติว่าเราโอเคละได้แชมป์เราอาจจะถ้าถ้าเกิดว่าใครได้แชมป์อาจจะเฉยๆแต่ถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยมีการทำกันบ้านไหม
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วแพ้เราเราก็รู้ว่าเราแพ้เพราะอะไร
เพราะอะไร
อ่าเพราะอะไร
ใช่ไหม ส่วนมากเลยก็จะพลาดนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือรถมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ทำต้องทำกลับมานี่ก็เรารู้แล้วว่าเออ ไอ้ตรงนี้เราไม่ดีเราก็กลับมาเปลี่ยนยกชุดหมด
เปลี่ยนใหม่หมด
อืม
นะครับ
ชุดหลังนี่เลยเปลี่ยนรถเลย
เอาเปลี่ยนรถไปเลย
เปลี่ยนรถเลย
เปลี่ยนไอ้นั่นไอ้นี่เสียไอ้นั่นไอ้นี่เสียยุ่ง
เอาเปลี่ยนไอ้นู่นไอ้นี่ไม่เข้ากันไอ้นู่นไม่เข้าก็ขอรถใหม่ไปเลยทีเดียว
ใช่ ซื้อใหม่ไปเลยตัวแชมป์ออกมาเลย
จะได้จบจบ อ๋อก็ก็
อืมเต็มที่ไปเลย
สมชื่อเลยได้แชมป์ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็จริงๆได้คันแชมป์เนี่ยออกมาปีนี่ก็ มีได้ที่สองครั้งหนึ่งเบียร์ได้ที่สองครั้งผมได้ที่สามครั้งนอกนั้นที่หนึ่งล้วนๆ
ค่ะ ค่ะ
นอก
ก็
ที่หนึ่ง
นั้นก็
สิบกว่าสนามนะ
ล้วน
อยู่แค่หนึ่งสองสามอะไม่เกินนี้หรอก
ครับ
ๆสถิติ
นะฮะ
แต่ได้ได้
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ได้ได้
ในที่หนึ่ง
ใช่
ทุกสนามมีคันใหม่เลย
เพราะว่ารถมีอยู่สามคัน
เอ้
ได้ทุกสนา
ย
<laughs> อ๋อไม่ใช่
ม
แสดงว่าอย่างนี้มันต้องมีวิธีขับที่ถูกต้องไหมคะคุณพ่อต้องมีวิธีขับเวลาเข้า
รถมีเป็นสิบ
เออ
เลี้ยวเข้าอะไรมันต้องจำเป็นไหม
คืออย่างเงี้ยผมว่าเป็นพรสวรรค์ของของตัวเราเองด้วย
ของแต่ละคนเรียนรู้
อ่าเพราะว่าคนที่เขาขับมาถามว่าเขามีตังค์แต่งไหมเขาก็มีนะแต่เขาขับมาเป็นรุ่นเดียวกับเราบางทียังไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยเงี้ย
อืม บางทีแต่งเยอะกว่าเราด้วยซ้ำเนาะ
ใช่ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย
แล้วพี่ไปหา
มันมันก็พูดอย่าง
หาทักษะการขับแบบนี้ที่ไหนพี่พี่ไปเรียนรู้ที่ไหน
คือ
ขนทุเรียนไง
ผมอ่ะ
อืม
จะเป็นคนชอบดูเดินดูสนาม
อืม
อืม
ทั้งทั้งที่เราขับรุ่นปีกนกเนี่ยเราไปขับแล้วรุ่นน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องดูแล้วสนามแค่หลับตาก็ไปได้นะแต่เราต้องดู
ต้องดู
ต้องดูดูจนว่าตรงนี้สมควร
เสียเวลาสำรวจพื้นที่นิดนึง
สมควรจะไปยังไงต้องถึงจะไปได้เร็ว
ครับ ครับ
อ่าเป็นทางก็ปกติเนี่ยแต่เราต้องไปสังเกตว่าทำไมถึงจะไปได้เร็วหลบตรงไหนได้ที่ไม่ลงหลุม
อืม เพราะว่าตรงนั้นมันก็น่าจะเป็นจุดอ่อนของคนอื่นดังนั้นก็ชนะช่วงจุดอ่อนมันก็จะได้เร็วขึ้น
ใช่ใช่ นั่นแหละเพราะว่ารถอ่ะถ้าทั่วๆไปวิ่งพอๆกันหมด
ครับ
อืม
เราต้องไปสังเกตว่าตรงไหนเราจะหนีเขาได้
มีแท็กติกอะไรที่มันทำให้ได้ชนะตรงนี้
ใช่ อ่าอย่างอย่างเบียร์ผมก็พยายามสอนว่าตรงโค้งเนี่ยคนอื่นเขาก็อาจจะไม่ค่อยกล้าเข้าเราก็
จ้ะ อย่างนี้คือคุณพ่อก็ก็พาไปเดินสำรวจด้วยกันตีคู่เลย
ถึงโค้งเราก็ใส่ให้เร็ว ใช่ใช่จะจะพยายามไปบอกว่าเออตรงเนี้ยเราเร็วได้นะเราคล่อมได้นะเร็วได้คล่อมได้มันก็ถ้าเมื่อเราไปลงหลุมอยู่มันก็ช้า
ค่ะ แล้วเขาก็ได้ตามนั้นเลยเนาะ
อ่า
มีอุปมีอุปสรรคไหนบ้างที่เบียร์คิดว่าตัวเองยังไปไม่ได้อะยังแบบตรงเนี้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่สำหรับเราอ่ะ
จริง
อืมพวกพวกเนินตะแคงเงี้ยผมไม่ค่อยชอบ
อ๋อพลิกซ้ายพลิกขวาอย่างนี้ไหมใช่ไหมใช่เนินเนินสลับใช่ไหม
อ่า อ่าประมาณนั้นไม่ค่อยชอบคือผมจะไปได้เร็วระดับหนึ่งแต่ว่าไม่เร็วมาก
ทำไมอ่ะกลัวอะไรเกิดอะไรขึ้น
กลัวมันเหมือนกับพอพอพอมันจะเข้าเข้าอีกพลิกพอพลิกซ้ายไปแล้วจะเข้าพลิกขวาอย่างเงี้ยกลัวมันรถอ่ารถมันกระโดดแล้วไปเหยียบธงอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อคือในการแข่งขันที่เป็นสนามสร้างก็จะมีริบบิ้นอยู่ด้านข้างอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับข้อจำกัดที่นักแข่งทุกคนกลัวก็คือธงกับริบบิ้นเนี่ยแหละเพราะว่าถ้าเกิดหลุดมาปั๊บเนี่ยโดนริบบิ้นขาดก็จะถูกบวกไป
ครับผม
อืม
นะครับอันนี้คือเป็นส่วนที่เบียร์กลัวใช่ไหมในส่วน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบพวกเนินที่เป็นแบบเนินตัดอ่ะ
เนินหัวตัด
อ๋อหน้าชนเงี้ย
อ่าแล้วมัน
อ๋อเนิน
แล้วมันจะพอพอเรากระโดดไปปุ๊บบางครั้งถ้าเกิดเราเร่งไม่ดีพอมันจะแขวน
ค่ะ
อืมที่ที่เป็นลักษณะของเนินตัดที่เรียกว่าช่วงรถช่วงรถถ้าเกิดว่าไม่มีการเทคเพื่อให้ผ่านไปรถ
อ่า
มันก็จะไปค้างอยู่ตรงนั้น
แขวน ประสบการณ์มีใช่ไหม
อ๋อมีไปแล้วครับ
<laughs> น้องแอบสะอึกนิดนึง
อืมเพราะว่าที่พูดขึ้นมาเพราะว่าตัวเองเป็นอยู่ใช่ไหมครับในตรงนี้
ครับ
วิธีการแก้พี่
ตัวไหนฮะ
ตัวที่
ที่เป็นเนินหัวตัด
อ๋อเนิน
ที่เป็นเนินหัวตัดเลย
เนี่ยค่ะ
ตัดเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรา วิ่งไปสมมุติว่าเราไม่ยกมากเกินมันก็หลุด
ครับ
คืองั้นเราเราต้องเร่งให้หลุดอ่ะ
ครับ
อืม
ถ้ามันหลุดไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรแต่บางบางบางคนก็เห็นเนินใช่ไหมเขายกเกิน
อืม ครับ อืม
อ่าบางคันอ่ะผมสังเกตดูอะ
ครับ ยกมันก็เบา
พอยก พอมันไม่หลุดนะ
อ๋อไม่มันติดมันคาอยู่
ติด แทนที่มันจะนิดเดียวจะหลุดแล้ว
ครับ
แต่ไปยกมันก่อน
ก็เรียบร้อย
มันก็ แขวน
แขวนเลย
ครับ
นะครับก็นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไข
วิธีการแก้ไขง่ายๆก็อย่าทำหัวตัดสิ
อ่าอันนี้อันนี้ต้องเป็นต้องเป็นผู้จัด
<laughs>
ใช่ไหมต้องเป็นผู้จัดนะครับทำสนามแต่อย่างว่าแหละครับผู้จัดทำสนามขึ้นมาเพื่อให้นักแข่งได้ฝึกทักษะ
ถูกต้อง
นะครับและอย่างหนึ่งคือตอนนี้ประสบการณ์น้องเบียร์ก็เริ่มค่อยๆเก็บเกี่ยวขึ้นไปเรื่อยๆ
กล้าแข็งขึ้นมากแล้วทีเดียว
ใช่นะครับแล้วตอนนี้ก็ก้าวมาถึงแชมป์แล้ว ศัตรู
จะเข้าศัตรูเลยเหรอคะคุณ
ตัวฉกาจจะบอกว่าเป็นศัตรูถ้าอยู่ในสนามแข่งก็เรียกว่าศัตรูนะหรือคู่แข่งที่น้องเบียร์ตอนนี้ที่เรียกได้ว่า
อืม
เอาเอาเป็นว่ากลัวดีกว่า
ก็
มินิลิสของเราไหม
มีกลัวไหม
มีแค่สองคนนะณเวลาเนี้ยนะ
ณเวลานี้
ณ เวลาที่แข่งโอโทฟี่นะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีแค่พี่พี่มงคลจุลทัศน์
มงคลจุลทัศน์
แล้วก็ ชื่ออะไรอะ
สุพรรณนะ
ที่เขาแข่งอยู่สุพรรณนะ
พีทพีท
อ๋อ
พีทอ่าพีท
พีท
อ๋อทีมสุพรรณยุทธหัตถีสุพรรณบุรี
ที่เขาเอารถมาใหม่เลยอะ
อ๋อคือสนามล่าสุด
เฮ้ยอย่ากลัวเราเด็กกว่า
ครับผม
อายุอานามยังน้อยนะครับแต่นี้วิธีการแข่งอะถ้าสมมุติเราเจอเขาเนี่ยถ้าเบียร์แข่งยังไงมีการจัดลำดับตัวเองยังไงถึงชนะเขาได้
แต่
จัดลำดับตัวเอง
คือหมายความว่าลักษณะเมื่อตอนแข่งอะมีเทคนิคยังไง
มีมีเทคนิคหรือว่ามีการเตรียมตัวยังไงเพราะเราต้องไป
อืม
อืม
เจอเขานี่
เพราะคนนี้แหละที่เป็นคนที่เบียร์กลัว
ก็ทำให้ตัวเอง เหมือนเขาเรียกอะไรแบบกระตุ้นตัวเองขึ้นมา
ครับ
ให้พยายาม อย่า สมมติว่าผมนำแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองนำ
ครับ ครับ
อืม
ก็คือก็ต้องไปในแบบ เต็มที่ที่สุดอะ
อืมก็คือเป็น
และพยายามตื่นเต้นให้น้อยที่สุดอะเพราะว่าตอนแรกๆที่ผมขับผมตื่นเต้นมากอะ
ทุกครั้งเลยใช่ไหม
ครับผม
ก็คืออย่างที่พี่ศักดิ์บอกว่าตอนแรกๆที่เบียร์ขับไปอย่างเดียวเลยคือไปไม่ห่วงรถอะใช่ไหมก็คือไม่ได้มีลักษณะว่าต้องหยอดเบาบ้างแรงบ้าง
คือโกตอนนั้นคิดถึงแต่เส้นชัยไงไปไงก็ได้ให้มันถึงเร็ว
เพราะจริงๆรถแล้ว ถ้าวิ่งแล้วมันไม่ติดถนนอ่ะมัน
ครับ
ๆค่ะ
ก็จะไม่เร็วเท่าไหร่มัน
ค่ะ
ครับ
ลอย
อืมมันก็ล้อฟรี
ล้อมันฟรีแล้ว ช่วงเหาะไปปุ๊บอะตกมาปุ๊บ เพลาจะขาด
ค่ะ
ครับ
เพลาเกียร์อะไรมันทำงานหนัก ทุกอย่างมันก็จะไม่ทนไม่ไหว
อืม
อืมก็เรียกว่าอันนี้เป็นวิธีการแนะนำนะครับสำหรับลูกชายด้วยนะครับทีนี้ต้องมาถามเบียร์แล้วล่ะว่า วางอนาคต
ครับ
ในอีกข้างหน้าตอนนี้เหลือสามสนามของรายการ Off Road Trophy
ครับผม
วางอนาคตในสามสนามข้างหน้าไว้อย่างไรบ้าง
ก็ ที่หนึ่งหมดอะ
ที่หนึ่งหมด
วางไว้ที่หนึ่งหมด
คือคือผมผมคิดอย่างนี้คือ
กะว่า
ในบรรดาออฟโรดโทฟี่อ่ะ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีใครเคยได้ที่หนึ่งห้าสนาม
อื
อย่างมากก็
อ๋อ
ม
แค่สี่พ่อผมก็ได้สี่
ค่ะ
ได้แค่สี่
อ่าลุงโตก็ได้แค่สี่
จ้ะ
อืมพี่โตสัมพันธ์ชวศิลป์ก็ได้แค่สี่
ครับผม คือแค่ว่าเออถ้าเกิดเออเราได้ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นสถิติเอ่อสถิติใหม่
สถิติใหม่ทำลายสถิติพ่อตัวเอง
ขอขอทำลายสถิติ
เพราะว่าอายุน้อยที่สุดอะทำไม่ได้แล้วเพราะว่า
อืม
มีคนเด็กกว่านี้แล้ว
มีคนเด็กวันนี้ที่ชื่อเอ่อโบ๊ท
อืมชนะสิริพงษ์
อ่าทำไปยี่สิบเอ็ดปีแต่ผมตอนนี้ยี่สิบสองแล้ว
อายุแก่แล้วนะครับ
ยังไม่แก่สิ
อ๋อยังพอดีกับน้องนัทยังเบาๆอยู่นะครับก็ตั้งเป้าเอาไว้
ยังเบาๆอยู่เลย
ครับผม
ว่าอย่างน้อยก็ขออย่างน้อยขอห้าแชมป์
หวังสูงไว้
ครับผม
นะครับอาทีนี้
คือคือคือห้าแชมป์มันก็แล้วแล้วก็ประจำปีมันตามมาด้วยไง
ทำลายสถิติคุณพ่อ ค่ะ
อืมอันนั้นเป็นผลที่เรียกว่าตามมาอยู่แล้วแต่ว่าในในแต่ละสนามขอห้าแชมป์และพี่ศักดิ์ครับ
อ่า ใช่ ครับ ก็ตอนนี้ก็ train ลูกอย่างเดียว
เทรนลูกอย่างเดียว
เทรนลูกอย่างเดียว train ยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็
ก่อนที่จะแข่งเรามีสนามฝึกซ้อมที่ไหนยังไง
คือถามว่าซ้อมมันมันก็ไม่ได้ซ้อมหรอกแต่เราก็ให้เปิดวีโอดู
ค่ะ อืม
ดูในที่เราแข่งเราพลาดตรงไหนเราก็พยายามปรับปรุงตรงนั้น
ดูของเราด้วยแล้วดูของ
ใช่ ใช่ใช่ดูคนอื่นด้วยดูว่าเราพลาดตรงไหนเราคู่กับเขาเนี่ยตรงไหนแทนที่เราจะหนีเขาได้ไปให้ไกลให้พ้นแบบ
คนอื่นด้วยไหมคะ
อย่างเงี้ยเราก็ให้ดู
ให้ดูจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหนจุดแข็งอยู่ตรงไหนช่วงไหนควรจะเร่ง
แค่เนี้ยเออจุดอ่อนของเราเออใช่แต่แต่ถามว่าไปซ้อมออฟโรดมันซ้อมไม่ไม่ค่อยได้พังหมด
มันซ้อมไม่ค่อยได้เพราะว่า
พังหมด
ด้วยสนามด้วยอะไรด้วยเนาะ
ก็ขนทุเรียนซ้อม
เออเรื่องสนามก็ต้อง
ตอนนี้ขนทุเรียนใช่ขนทุเรียนซ้อมก่อน
ที่คุณพ่อเคยทำไง วิ่งลงเขา
เนาะ
ลายโค้งไม่สวยกลับมาลายใหม่จ้า
นะถ้านับไปแล้วนะตอนนี้พี่ศักดิ์ได้มาทั้งหมดกี่แชมป์แล้วพี่ตั้งแต่เริ่มต้นมามีแชมป์รายการอะไรบ้างพี่
นับไม่ถ้วน
จริง
ให้พี่ให้
พอไหมคะพี่พอไหมนิ้วพอ
ให้พี่ไล่เลยดีกว่า
จริงจริงๆแล้วตอนเนี้ยมันไล่ไม่ถูกแล้ว
ไหมหนูให้ยืมนับ ลายไม่ถูกแล้วไง
อ่า
เพราะมันก็นานๆมาแล้วก็ คือมันก็ได้เกือบทุกปีอ่ะมีปีแล้วไม่ได้
เอ้ยปีที่แล้วได้สิบเซียนไง
อืม
อ๋อปีนี้ก็ไม่ได้
ปีนี้ยังไม่ได้
ปีนี้ที่ไม่ได้ปีนี้ได้ที่ที่สาม
ที่สาม
แต่ว่ามีตัวแทนครับเป็นคุณลูกนะครับ
อ่า
ได้
ได้แชมป์
เพราะว่าพอเราไม่ได้ลูกได้แล้วมันก็อืมสบายใจกลับบ้านไปนอนหลับ
แทน ของปลาของปลาก็เยอะแล้วของลูกล่ะ
เออ
อย่างน้อยอย่างน้อยยัง
ลูกได้กี่แชมป์แล้ว
เออ
มีให้ยิ้มนะครับยังมี
เออกลับไปนอนหลับอ่ะ
เออ
ลูกชายกู้หน้าให้นิดนึง
เออ
ของเบียร์ล่ะคะ
ก็ถ้าเกิดนับเป็นที่หนึ่งเอ่อถ้วยใหญ่เอ่อรายการใหญ่ก็สี่ถ้วยแล้ว
สี่ถ้วยแล้วเริ่มแข่งตอน
มีอะไรบ้างครับ
ก็มี
ยี่สิบเองนะ
ตอนเมื่อสองปีที่แล้วได้ที่หนึ่งสนามโทฟี่มาหนึ่งครั้ง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มามาปีเนี้ยได้ที่หนึ่งอ่าสิบเซียนแล้วก็
ครับ
สองสนามของโทฟี่ปีนี้
อืมก็เรียกได้ว่ามาเป็นลำดับเลยนะแชมป์มาเรื่อยๆเลยนะอายุยังน้อยยังเหลืออีกเรียกได้ว่ายังเหลือเวลาที่จะเล่นได้อีกยาวไกล
ยาวไกลไม่เหมือนพี่ปอมเต็มที่เลยน้อง
อ้าว อ้าวตายกันเลยยิงกันอย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
ใช่ค่ะ เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะคะได้สอบถามข้อมูลเข้ามาว่าจะทำยังไงพอดีผมก็มีลูกเหมือนกันนะแต่อยากให้เริ่มเล่นนะอยากเป็นอายุน้อยที่สุดจะต้องทำยังไง
ใช่นะครับ เดี๋ยวมาสอบถามกันเลยนะครับให้พี่ศักดิ์แนะนำว่าถ้าเกิดว่า อยากจะส่งลูกเข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ค่ะ ส่งเข้าประกวด
ส่งเข้าประกวดเลยนะครับ ประกวดแชมป์ประกวดแชมป์นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกับ Pick Up Digest ครับ
สี่หกสี่สองสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ